สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 397 สนามรบโลกที่ถูกทอดทิ้ง เพลงยุทธแบ่งออกเป็น 4 ขั้น ขั้นเริ่มต้น ขั้นต้น ขั้นปลาย ขั้นสำเร็จ ก่อนหน้านี้เพลงกระบี่ที่บรรดานักเรียนเหล่านั้นแสดงออกมาล้วนแต่อยู่ในขั้นปลายทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็น3กระบวนท่าหรือ10กระบวนท่า ก็ไม่มีใครที่จะฝึกฝนไปถึงขั้นสำเร็จได้ จริงๆแล้วมีน้อยคนมากที่จะสามารถฝึกฝนเพลงกระบี่ชุดหนึ่งให้ไปถึงขั้นสำเร็จได้ นอกจากจะเป็นจอมยุทธที่ได้ใช้เพลงกระบี่ชุดนั้นมานับครั้งไม่ถ้วนเท่านั้น ถึงจะสามารถทำได้ ใครจะไปเสียเวลามากขนาดนั้นเพื่อฝึกฝนเพลงกระบี่ชุดเดียวกัน หากว่ามีเวลามากขนาดนั้นก็คงไปฝึกฝนเพลงกระบี่ที่สูงกว่านี้แล้ว แน่นอนว่าหากว่าสามารถฝึกฝนเพลงกระบี่ชุดหนึ่งให้ไปถึงขั้นสำเร็จได้ เพลงกระบี่ก็จะเปลี่ยนไปอย่างมาก อานุภาพเพิ่มขึ้น ประณีตมากขึ้น และยังเพิ่มระดับมากขึ้นอีกด้วย หากเอา 13 กระบี่ฆ่าวิญญาณมาพูดแล้ว เดิมก็เป็นเพลงกระบี่ขั้นวิญญาณระดับสูงสุดแล้ว แต่ว่าพอฝึกฝนถึงขั้นสำเร็จ อานุภาพของมันก็จะเทียบได้กับเพลงกระบี่ขั้นปีศาจระดับต่ำ และอานุภาพยังแข็งแกร่งขึ้นไปอีก วายุสลายวิญญาณ จางลั่วเฉินใช้ความเร็วที่เนิบนาบนั้นแสดงกระบวนท่าที่2ออกมา ความเร็วที่กำลังแสดงออกมายังช้ายิ่งกว่ากระบวนท่าแรกซะอีก จางลั่วเฉินทำอะไรน่ะ เขาเป็นอะไรไปเหรอ ฮวงเยียนเฉินเบิกตากว้าง นางรู้สึกโมโหมาก นางรู้สึกว่าจางลั่วเฉินแสดงกระบี่ออกมาได้อย่างไม่จริงจังและยังเหมือนทำไปเล่นๆ จากการฝึกฝนของนาง นางเองก็มองความยอดเยี่ยมนั้นไม่ออก นอกจากนางแล้ว ยังมีนักเรียนบางส่วนที่ยิ่งมองไม่ออกเข้าไปใหญ่ เงาปราบวิญญาณ จางลั่วเฉินยังคงใช้ความเร็วที่เรียกว่าช้ามากนั้น แสดงเพลงกระบี่กระบวนท่าที่3ออกมา พอแสดงเสร็จจางลั่วเฉินก็หยุดลง เขาไม่ยอมแสดงต่อ ทำไมถึงได้หยุดลง หรือว่าเขาจะฝึกฝนเพลงกระบี่ออกมาได้แค่3กระบวนท่ากัน ด้านล่างเกิดเสียงพูดขึ้นมาอย่างสงสัย ขั้นกระบี่ใจลูกกันที่ว่าก็คือการฝึกฝนกระบี่ได้3กระบวนท่า ซ้ำยังช้าอย่างนี้อีก นับว่าไม่ได้ดีเหมือนอย่างชื่อเสียงเลย ดูแล้วเขาคงจะโชคดีจริงๆอ่ะที่ไปได้รับการถ่ายทอดวิชาจากจักรพรรดิฝอ จึงได้ไปถึงขั้นกระบี่ใจลูกกันได้น่ะ บรรดานักเรียนที่อิจฉาจางลั่วเฉินต่างจงใจกล่าวออกมา เรากลับจะพูดว่าจางลั่วเฉินก็แค่โชคดีกว่าพวกเขาเท่านั้น หากว่าพวกเขาได้รับการถ่ายทอดจากจักรพรรดิฝอเหมือนกัน พวกเขาก็สามารถไปถึงขั้นกระบี่ใจลูกกันได้ จางลั่วเฉินแสดงกระบวนท่าขั้นสำเร็จออกมาแค่3กระบวนท่าแรกเท่านั้น ส่วนด้านหลังอีก10กระบวนท่า เขาล้วนแต่ฝึกฝนได้ในขั้นปลาย ในเมื่อยังไม่สามารถฝึกฝนไปได้ถึงขั้นไร้ที่ติ ก็ไม่จำเป็นต้องแสดงมันออกมา เวลาสั้นๆแค่3วันก็สามารถฝึกฝนเพลงกระบี่ไปถึงขั้นสำเร็จได้ คนคนนี้สมแล้วกับที่อยู่ในขั้นกระบี่ใจรู้กัน ครึ่งเซียนหลิงหยวนกล่าวชมเชยออกมา ครึ่งเซียนหลิงซูพยักหน้าแล้วกล่าวว่า ฝึกฝนเพลงกระบี่ขั้นสำเร็จได้ใน3กระบวนท่า ยังไร้กาจกับฝึกฝนทั้งชุดสำเร็จในขั้นปลายได้ซะอีก พรสวรรค์ของเขาเหนือกว่าข้าซะอีก อันดับที่1ของการทดสอบรอบที่2แน่นอนว่าต้องเป็นจางลั่วเฉิน การทดสอบรอบที่2ยังคงดำเนินต่อไปนักเรียนที่แสดงกระบี่เสร็จแล้วค่อยๆออกไปจากสำนักเซียน กลับไปยังที่พักของตัวเองเพื่อรอผลการทดสอบรอบที่2ขณะเดียวกันก็รอเนื้อหาการทดสอบรอบที่3ซือสิงคงฉางชีชีลู่สีหันและเฉินซีเอ๋อเองก็ทดสอบเสร็จแล้วทุกคนก็เลยมารวมตัวกันเพื่อไปยังร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดของเขตเมืองที่7หอเซิ่งเล่อเพื่อจัดงานฉลองกันค่าใช้จ่ายของหอเซิ่งเล่อนั้นสูงมากมีแต่คนของตระกูลเซียนและครึ่งเซียนเท่านั้นถึงจะมาร้านอาหารที่ใหญ่ขนาดนี้ได้เฉินซีเอ๋อบอกว่าตัวเองเป็นคนของเขตตะวันออกก็เลยเป็นเจ้ามือ ที่งานฉลองลั่วซือหันรู้ข่าวออกมาว่า
การทดสอบรอบที่3อาจจะไม่เหมือนกับรุ่นก่อนๆและอาจจะไม่ใช่สำนักเซียนจัดและยังอาจจะไม่ได้จัดที่โลกคุนหลุนด้วย
บรรพบุรุษตระกูลลั่วก็คือลั่วซวี ถ้าเป็นข่าวที่ลั่วซือหันรู้มาก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาด ฉางชีชีได้สติจากเหล้าขึ้นมาเล็กน้อยแล้วกล่าวว่า ไม่ได้จัดที่โลกคุนหลุนแล้วไปจัดที่ไหนกันล่ะ ลั่วซือหันยกมุมปากขึ้นน้อยๆแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา จางลั่วเฉินคิดอยู่พักหนึ่งแล้วกล่าวว่าสนามรบโลกที่ถูกทอดทิ้งเหรอ ได้ยินอย่างนั้นสีหน้าทุกคนก็เปลี่ยนไปทันที
เป็นไปไม่ได้สนามรบโลกที่ถูกทอดทิ้งอันตรายขนาดนั้นมีแต่ผู้ฝึกฝนระดับขั้นมังกรมัจฉาหรือครึ่งเซียนเท่านั้นถึงจะมีกำลังพอที่จะไปที่นั่นได้หากว่าให้จอมยุทธขั้นสวรรค์ไปก็ไม่ต่างอะไรกับการไปลนหาที่ตายเลย
วงเย็นเฉินกล่าวมาอย่างเคร่งเครียด ลั่วซือหันกล่าว
ข้าเองก็ได้ยินบรรพบุรุษส่งข่าวมาตอนนี้ระดับสูงของสำนักเซียนยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะต้องไปยังสนามรบของโลกที่ถูกทอดทิ้งแล้วแน่ๆแต่ว่าให้ทุกคนทำใจไว้ก่อนก็ไม่ได้มีอะไรเสียหาย
ทุกคนพยักหน้ากัน พองานเลี้ยงจบ ทุกคนก็ไปซื้อยารักษาอาการบาดเจ็บอาวุธวิเศษและของคุ้มครองกาย พวกเขาเตรียมทรัพยากรล้ำค่านับไม่ถ้วนเพราะหากต้องไปที่สนามรบของโลกที่ถูกทอดทิ้งจริงๆก็ต้องเตรียมตัวเองให้พร้อม ในสำนักเซียนที่พำนักเซียนที่เงียบสงัดแห่งหนึ่งที่พำนักนี้อยู่ใกล้กับศูนย์กลางสำนักเซียนมากมีลิงซี่หนาแน่น บนผนังหินดูเหมือนจะมีลิงซี่ลอยออกมาด้วย ตึกตึก เสียงเดินดังก้องขึ้นสวีไห่มาที่ด้านล่างที่พำนักเซียนและคุกเข่าลงพางโค้งแล้วกล่าวว่าบรรพบุรุษตอนนี้จางลั่วเฉินอยู่ในการทดสอบรอบที่2เขากลับสามารถฝึกฝนเพลงกระบี่ไปถึงขั้นสำเร็จได้ คนคนนี้ไม่เพียงแต่มีพรสวรรค์สูงส่งเท่านั้นความเข้าใจของเขาเองยังสูงด้วยพอมารวมกับที่เขามีไข่มุกมังกรด้วยแล้วความสำเร็จในอนาคตจะต้องคาดการประมาณไม่ได้แน่ๆหากว่าเราไม่รีบฆ่าเขาตั้งแต่ตอนนี้วันหลังอาจจะเป็นภัยใหญ่ได้ ครึ่งเซียนซานเตานั่งอยู่ด้านบนของเก้าอี้หินเงาที่ทอดลงมานั้นมีขนาดใหญ่มากและแผ่ไอที่แข็งแกร่งออกมาเขาหึ่มออกมาเสียงเย็นแล้วกล่าวว่า เขาเป็นลูกศิษย์ของเลยจริงเดิมก็เป็นศัตรูของพวกเราตระกูลเซียนสวีอยู่แล้ว วันนั้นที่บันไดสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์เขายังมาทำให้พวกเราตระกูลเซียนสวีเสียหน้าและอับอายอย่างมากหากว่าไม่ฆ่าเขาพวกเราตระกูลเซียนสวีคงได้ถูกคนทั้งแผ่นดินหัวเราะเยาะแน่ ตอนนั้นเหลยจิงเองก็ล่วงเกินตระกูลเซียนสวี ถึงได้ต้องถูกบีบให้ออกจากสำนักเซียนไป และไปที่เขาเทียนหมอ ตอนนี้เหลยจิงกลับพานักเรียนอัจฉริยะกลุ่มหนึ่งมาที่สำนักเซียน แน่นอนว่าทำให้ตระกูลเซียนสวีรู้สึกว่าถูกคุกคาม และเห็นนักเรียนของเหลยจิงเป็นศัตรูไปด้วย สวีไห่กล่าว เมื่อเป็นอย่างนี้ข้าจะไปจัดการเขาเดี๋ยวนี้ อาศัยตอนที่จางลั่วเฉินยังไม่ทันจะได้เติบโตรีบจัดการเขาซะ ช้าก่อน ครึ่งเซียนซานเตาหยุดสวีไห่เอาไว้แล้วกล่าวว่า วันนี้จางลั่วเฉินแสดงออกมาได้น่าตกใจเกินไป และตอนนี้ยังเป็นคนระดับเจ้าสำนักให้ความสำคัญกับเขา และยังเตรียมจะรับเขาเป็นศิษย์แล้วด้วย หากว่าลงมือฆ่าเขาในเขตตะวันออก เจ้าจะปิดบังเจ้าสำนักได้ยังไง สวีไห่กล่าวถามอย่างสงสัยว่า ความหมายของท่านคืออะไร ครึ่งเซียนซานเตากล่าวว่า ที่การทดสอบรอบที่3ได้กำหนดออกมาแล้วว่าจะเอานักเรียนทุกคนที่มาเข้าร่วมการทดสอบเข้าสำนักเซียนไปที่สนามรบโลกที่ถูกทอดทิ้งน่ะ อะไรนะ สนามรบโลกที่ถูกทอดทิ้งเหรอ สวีไห่ตกใจมาก ครึ่งเซียนซานเตายิ้มและกล่าวว่าทำไมต้องตกใจขนาดนั้นสนามรบที่ถูกทอดทิ้งเองก็มีแบ่งระดับ พวกเขาน่าจะไปยังโลกที่ถูกทอดทิ้งระดับล่าง จึงแม้ว่าจะเป็นโลกที่ถูกทอดทิ้งระดับล่างเอง ก็ยังมีอันตรายอยู่มาก แต่ว่าจากการฝึกฝนของขั้นสวรรค์ การที่จะมีชีวิตให้รอดได้ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร สวีไห่กล่าว บรรพบุรุษรู้ไหมว่าเป็นโลกที่ถูกทอดทิ้งระดับล่างไหน โลกที่ถูกทอดทิ้งอู่สิง เป็นโลกที่เพิ่งจะถูกค้นพบ ครึ่งเซียนซานเตากล่าวว่า เจ้าไปหายอดฝีมือระดับหัวกะทิขั้นมังกรมัจฉาที่ไว้ใจได้มา แล้วพามานี่ ข้าจะติดต่อกับคนที่สนามรบโลกที่ถูกทอดทิ้งนั่น แล้วส่งพวกเขาไปที่โลกที่ถูกทอดทิ้งอู่สิงก่อน รอให้จางลั่วเฉินไปเข้าร่วมการทดสอบรอบที่3ที่โลกที่ถูกทอดทิ้งอู่สิง ข้าจะให้พวกเขาจัดการจางลั่วเฉินที่นั่นอย่างไม่ให้มีใครรู้ สุยไห่กล่าวอย่างดีใจว่าบรรพบุรุษท่านฉลาดจริงๆ กลับสามารถคิดแผนการอย่างนี้ได้ ในสำนักเซียนมีนักเรียนที่ซื่อสัตย์ต่อพวกเราตระกูลเซียนสวีอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าเนี่ยวันหลง และเขายังมียอดฝีมือในรายชื่อขั้นสวรรค์ด้วย หากไว้เขาลงมือจะต้องฆ่าจางลั่วเฉินได้แน่ ยอดฝีมือในรายชื่อขั้นสวรรค์ล่ะ ดีมาก หากว่าต่ำไปจากขั้นมังกรมัจฉา เขาก็เรียกว่าไประดับต้นๆแล้ว นอกจากนี้หากว่าให้สำนักเซียนรู้ว่าเขาไปปรากฏตัวที่โลกที่ถูกทอดทิ้งอู่สิง ก็สามารถบอกได้ว่าเขาไปทำภารกิจฝึกฝนของจอมยุทธในขั้นสวรรค์ <laughs> ครึ่งเซียนซานเตากล่าว ตอนนี้เจ้าไปพาตัวนี่วินหลงมาหาข้าที่นี่ สวีไห่ทำเรื่องพวกนี้เพื่อข้า ขอแค่ครั้งนี้สามารถจัดการจางลั่วเฉินได้ ข้าจะให้ยาจิตใจกระบี่กับเจ้าเม็ดหนึ่ง เพื่อช่วยให้เจ้าเลื่อนไปขั้นกระบี่ใจลูกกันให้ได้ ขอบคุณบรรพบุรุษมาก ในใจของสวีไห่ดีใจมาก แล้วรีบคารวะและถอยออกไปเพื่อไปหาเนี่ยหวนหลง กลับมายังที่พักฟ้าก็มืดแล้วซือสิงคงและฉางชีต่างก็กลับไปที่ห้องพักเพื่อหลอมรวมเลือดมังกรต่อจางลั่วเฉินยืนอยู่กลางลานคนเดียว แสงจันทร์สาดมาบนร่างของเขาจนทำให้เกิดเงายาวๆสวบ เขาใช้นิ้วลูบไปที่แหวนมิติ ก็มีแสงสว่างปรากฏออกมาแล้วเอากระบี่ยาวสีม่วงออกมาเล่มหนึ่งมาถือไว้ในมือ ตัวกระบี่ดูเย็นมาก มีความยาว4 ฉือและกว้างครึ่งฝ่ามือ บนผิวกระบี่มีรูปสัตว์โบราณสลักเอาไว้ราวกับเป็นสัตว์สลัก กระบี่ม่วงสายฟ้าเป็นอาวุธพิเศษระดับ10มีสลักอักษรพื้นฐานเอาไว้72ตัวและยังมีอักษรระดับกลางอีก3ตัวในนั้นมีอักษร72ตัวที่เป็นอักษรพื้นฐานของธาตุสายฟ้า อักษรระดับกลาง3ตัวแบ่งเป็นอักษรสายฟ้า1ตัวอักษรพลัง1ตัวและอักษรเพลิง1ตัว กระบี่สายฟ้าม่วงเล่มนี้เป็นกระบี่ที่จางลั่วเฉินซื้อมาจากเขตเมืองที่7เมื่อกี้และใช้อัญมณีไปถึง 370,000 เม็ด กระบี่โบราณเฉินหยวนตอนนี้ยังคงอยู่ที่ที่เซียนเทพกระบี่คิดว่ายังคงไม่สามารถซ่อมเสร็จได้เร็วๆนี้หากว่าการทดสอบด่านที่3จะต้องไปยังสนามรบโลกที่ถูกทอดทิ้งจริงจางลั่วเฉินก็จำเป็นต้องมีกระบี่ที่แข็งแกร่งและเหมาะสมสักเล่ม ต่อให้ตัวไปถึงขั้นกระบี่ใจเดียวกันแล้วและสามารถนำทุกอย่างมาเป็นกระบี่ได้แต่ว่า หากว่าได้ถือกระบี่จริงๆก็จะสามารถแสดงความสามารถออกมาได้แข็งแกร่งขึ้น อาวุธพิเศษระดับ10แพงกว่าอาวุธพิเศษระดับ9มาก อัญมณี 370,000 เม็ด สำหรับจอมยุทธขั้นสวรรค์ธรรมดาธรรมดาแล้วนับเป็นจำนวนทรัพย์ที่มหาศาลมาก สุบ จางลั่วเฉินถือกระบี่เอาไว้ในมือเขาไม่ได้โคจรลมปราณแต่แค่สะบัดกระบี่ธรรมดาธรรมดาก็มีกระแสสายฟ้าดังออกมา กระแสสายฟ้ามากมายพุ่งออกมาจากนอกกระบี่และห่อหุ้มแขนข้างขวาของจางลั่วเฉินเอาไว้ กระบี่ดี จางลั่วเฉินโคจรลมปราณแล้วส่งไปยังชีพจรที่แขนขวาแล้วส่งไปที่กระบี่ม่วงสายฟ้า พริบตาเดียวอักษรพื้นฐานสายฟ้าที่อยู่ในกระบี่ทั้ง72ตัวก็ถูกกระตุ้นขึ้น ตูม เสียงสายฟ้าและเสียงร้องของสัตว์ดังออกมาจากกระบี่ กระแสไฟฟ้าสีม่วงสายหนึ่งพุ่งออกไปจากกระบี่แล้วกลายเป็นสายฟ้านับ10สายพุ่งไปรอบๆบริเวณ ทั้งลานแทบจะถูกสายฟ้าปกคลุมเอาไว้ทั้งหมดจนมองไม่เห็นร่างของจางลั่วเฉิน แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม วันนี้ดัดเสียงเพี้ยนหน่อยก็อย่าว่ากันนะเพราะว่า คอไม่ค่อยจะดี อีกอย่างจำเสียงมันไม่ได้ด้วย <laughs> ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ